เบสคำสิงห์โดนน้องคากิตกเปทองรับขวัญกับตุ๊กตาลาบูบู
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพาเบสคำสิงห์มาเดินสยามครั้งแรกในชีวิต
เมื่อเต้าโบ๊ทพาเบสเดินสยามมีแซวกันแบบคู่พี่น้อง
เขายังไม่เคยเดินเลยนะครับวันนี้ รู้สึกสยามเป็นไงบ้างครับ
ร้อน
เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามคือตอนแต่ก่อนอยู่บ้านนอกนนทบุรีตอนนี้เพิ่งเข้ามาในกรุง
ร้อนค่ะ
ร้อนครับ
คลิปนี้ขอเต้นแบบเด็กสยามพร้อมพาส่องความหล่อโบ๊ทโตเป็นหนุ่มแล้ว
เก็บตกบรรยากาศเลี้ยงปิดกล้องดูละครนางฟ้ากรรมกรตอนจบที่เรตติ้งสูงมากเบสคือแจกไม่อั้น
ทุกคนนะฮะมาฝาก นักแสดงไม่เกี่ยวเฉพาะทีมงานนะฮะ
ออกไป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  ออกไปเกะกะเกะกะเกะกะ
นักแสดงไม่เกี่ยวนะฮะ ทีมงานอย่างเดียวเท่านั้น
โอ้เร็วๆดึกแล้ว ออกไป แม่ไปต่อแถว
ใครรับแล้วนะฮะไม่วนซ้ำนะไม่วนซ้ำนะ3 4 5 6คนแล้ว ช่วยกันจับด้วยนะไม่วนซ้ำนะฮะ โอ้โห สวยและจิตใจดีด้วย อาจจะเชื่อว่าเป็นช่างทำผม
โอ้ย
อินเตอร์หรือว่าอะไร
พี่ตู่คะพี่ฟ้าไม่ได้หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะมีความเต้นแบบมันๆหน่อยแต่เมาน้ำเปล่านะ FC